ขายวัสดุก่อสร้าง ก็รุ่นเดียวกับปลัด คนที่เกษตรปัจจุบัน
ผมไปเกษียณ
ครับ
ซึ่งตามประกาศกลางครับ ก็ถึงเวลารับสมัครแล้วนะครับ
ถ้าสองท่านนะครับ
ค้างไว้ภาพนิ่งหน่อยครับค้าง
มอบแบบว่า ตอนนี้ก็สมัครเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์
สู้ไม่ต้องกลัวทานเยอะเอานี่ แล้วผมไม่อยู่แล้วจะลำบากเลยนะ
ทั้งหมดเลยนะครับมีอยู่ 9 เรื่อง
ครับ
เป็นเรื่องหลักนะครับแล้วก็มีเรื่องเร่งด่วนอยู่ 4 เรื่อง
ครับ
เรื่องแรกที่สำคัญก็คือเรื่องที่ 1 ก็คือการที่จะให้ทุกคนได้มีส่วนร่วม
ครับ
นะครับเราชื่อ กลุ่มชื่อทีมของเราก็คือ รวมพลัง
ครับ
พัฒนาลพบุรี
ครับ
นะครับนั่นชื่อนี้จะเป็นชื่อที่บอกค่อนข้างจะชัดเจนว่าเราต้องการรวมคนลพบุรีทั้งหมด ไม่มีพวกเขามีแต่พวกเรา นะครับเราจะร่วมกันพัฒนาเมืองลพบุรีนี่เป็นสิ่งแรกเลย สิ่งที่สองก็คือการทำการวางแผนงานให้มันสอดคล้อง กับในระดับของจังหวัด ของกลุ่มจังหวัด นะครับระดับประเทศไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการปฏิรูปประเทศการ ทำยุทธศาสตร์ 20 ปีอะไรก็แล้วแต่เราทำแผนให้สอดคล้องกันไปทั้งหมด นะครับนี่คือสิ่งที่เราจะต้องทำอีกเรื่องหนึ่งคือผังเมือง
ครับ
หมายว่าบ้านเราจะทำให้มันดีเราต้องทำผังเมืองให้มันดีก่อน ผังเมืองบ้านเราจะแจงบ้านเมืองเราอย่างไร ตรงไหนจะเป็นอุตสาหกรรมตรงไหนจะเป็นที่พักผ่อนที่อาศัยอะไรต่างๆเหล่านี้
การท่องเที่ยวอะไรด้วย
ทั้งหมดเลยเราจะต้องจัดแจงให้ใหม่
ครับ
ปรับแก้เท่าที่เราจะทำได้
อยากฝากบอกชาวบ้านเวลาเดินไปเลขเนี้ย
นะฮะ
อย่างไรบ้างฮะ
ไงก็ขอให้พี่น้องประชาชนในจังหวัดลพบุรีนะครับเลือกเบอร์ 5เราทีมงานของเราเรายืนยันว่าเราจะทำดีที่สุด
ครับ
นะครับรวมพลังคนทั้งหมดใน ที่มีความคิดความอ่านที่ดีให้กับจังหวัดลพบุรี นะครับ
การเลือกตั้งครั้งนี้เราอยากให้มี
ทุกคนมีกติกาอยู่แล้วนะครับคงไม่มีประเด็น